ปู่
ปู่มากระซิบเด้
เออ
ปู่มากระซิบข้างหูเด้ เอาได้สองแสน
ครับ โอ้
หันได้สองแสน
ป๊าด
ตัวไหนพี่นะของแสนเนี่ย
ได้ห้าสอง
ห้าสอง
ที่จริงนะม่านห้าเจ็ดสอง
ครับ
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีเจ
ะ
เอาไม่ใช่นอนมารับอยู่
ยานะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> โอ้วันนี้มาหาพี่ยาที่ตลาด
เป็นจั่งใดเกาะ
อืม
เลขอิหยังรึโอปอ
เลขอะไรพี่
เอาเลขปูไหม
ปู่อิหยัง
ปูศรีสุโธ
โอ
กับย่าศรีปทุมมาอยู่เฮียน
้ ค่ะ
อ่า
อันนี้ยังก็เพิ่นเอิ้นว่าอันอันเอาเพิ่นไปไว้บ้านน่ะแหม
ลูก
เอาบูชา
ม่วน
เออ
เพิ่น
ม่วนม่วน
บูชาเพิ่นไปไว้
ม่วนเพิ่นมาไว้
โอ
บ้าน
้โอ้
บ้านทราบเพิ่นมาไว้
เออ
ครับครับ
บ้าน
ตั้งหลายปีแล้วล่ะเพราะว่าสัญญาไว้ว่าถ้าบ้านแล้วสิเอาเหล้าไปไว้บ้าน
อืม
งวดแรกที่บวงสรวงได้เจ็ดหมื่นแม่นบ่งวด
โอ้
แม่นแม่น
นั้น
ปาดโทปาดโทคือได้
ป๊
แม่น
หลายแท้
าด งวดบ่หันได้จักแสน
เอาไปตัดซื้อ
เออ
คันแม่นออกสามโตนี่ได้บักหลายพี่น้อง
อืม
เพราะว่ามักเลขสามโต
ครับ
ก็ได้จัดไปสามโตคันออกสามโตได้เป็นล้าน
โอ้
ให้ผัวซื้อแล้วพี่น้องบ่พอเจ้าของเป็นลักซื้ออีกคันแม่นมาเจ็ดนี่อู้ยสุดยอดเลย
เออ ได้คักได้แน่
เออก็เลยได้จะหาสองสองหาตัดซื้อเอา
กี่งวดแล้วครับพี่ยาถูกมาเนี่ยกับปู่เนี่ยครับ
เอาได้กระปูมามีแต่สามตัวตรงๆได้หลายงวดแล้ว
ส่วนมากจะสามตัวเลยเหรอครับ
แม่นส่วนหลายน่ะจะเป็นสามตัว
เป็นเป็นความฝันหรือว่ายังไงครับผม หรือว่า
เอาเว้าก็เว้ากันยันก็สิหาว่าเป็นผีบ้าเนาะ
เออ
อืม
คือเวลาเฮานอนตื่นนอนหยังสิเราสิมักมากระซิบข้างหูสิคือคือให้เฮาได้ยินในจิตของเฮาเองจังซี่แหม
อืม
ครับ
อืม ๆ ๆ เป็นแว่ว ๆ เลยเถอะไป
แม่นมันเป็นแว่วๆจั่งซั้นล่ะเป็นเป็นได้ยินเป็นได้ยินเอง
เออ เพิ่นกระซิบว่าจั่งใดเกาะงวดว่างหั้น
ครับ
ห้าเจ็ดสอง
ห้าเจ็ดสอง
อืมห้าเจ็ดสองก็เลยตัดอืม
ห้าเจ็ดสอง
โอ
อันลงคลิปให้พี่ๆน้องๆเบิ่งอยู่เด้มื้อสุดท้ายตอนประมาณเที่ยง
้
โอ้ลงอยู่ใช่ไหมลงคลิปอยู่ใช่ไหมพี่
แม่น ลงคลิปที่เป็นรูปพญานาค
โอ้ลงลงลงช่องเจยานะ
ที่เป็นที่เป็น แม่นที่เป็นอ่างพญานาคว่าอันสาธุเด้อคันผู้ใดเป็นลูกหลานปู่ลูกหลานย่า
อืม
ครับ
อยู่เห็นอยู่
ขอให้เห็นคลิปนี้
เออ
บอกเขาเจ้าว่าจั่งซี้
ครับ
เออแล้วก็บอกเลขตัวนี้เขาเจ้าไปหั่นล่ะ
ห้าเจ็ดสอง
แม่นบอกห้าเจ็ดสอง
อืมมันออกห้าสอง
เออมันออกกันสามห้าสอง
ครับ
เออ
อืม
ก็ยังได้สองตัวอยู่
โอ้ได้สองแสนนี่โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ย โอ
ห่วย้ ว่าสิเอาเงินล้านให้ได้พุ่นเด้พี่น้อง
โอ
อืมคันมาสามตัวนี่ได้ล้านบ่คักๆเอออันนี้มันมาสองตัวซื่อๆ
้ คือ ครับ
อืม
เป็นภูมิที่บ้านเรา ภูมิพญานาค
แม่นภูมิพญานาค
เอาปู่ศรีสุโธรูปเหมือนของปู่รูปปั้นปู่เนี่ยเนาะไปไว้
อ่า แม่น
ปรากฏว่าได้โชคตลอดใช่ไหมครับพี่ยา
ไปไว้ แม่นได้ตลอด แล้วก็ได้สามโตตลอดเด้
ท่านมากระซิบใส่หูอย่างนี้เหรอครับ
แม่นมากระซิบใส่หู
โอ้
คือคือมาออกให้ให้ได้ยินจั่งซี้แหม
ครับ
อันนี้เว้าความจริงเด้พี่น้อง
ครับ
อันนี้มันคือความจริงเด้เนี่ย
มากระซิบใส่หูเลย
บ่แม่นคอนเทนต์เด้อสิบอกให้
ครับ น่าขนลุกเลย
มันเป็น
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อ
ครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แบบว่าเจ้ญาก็นั่งสมาธิดูเนาะ
แม่น
ฝันต่องวดไปบัดนี้
อันต่องวดก็ยังบ่ทันได้ฝันอยู่
บ่บ่ทันมากระซิบบ่
บ่ทันได้มากระซิบ
<laughs> ให้รอไว้ก่อน
ต้อง ต้องรอเด้อต้องรอเด้อพี่น้องอย่าพลาดเด้อสิบอกให้
ถูกสองแสน
อืม
แม่นสองแสน
อา
ขนลุกเลยเนาะ
อืมได้สองแสนอยู่
โธ่ กลับอยู่เรือนเพิ่นสิมีโฮมคอเด้ไปขอเลขดูดูอันเป็นจั่งใดเพิ่นให้แม่นบ่
เออ ปู่ปู่อยู่กกค้อปู่อยู่กกค้อก็แม่นเด้อสิบอกให้
ครับ
บ่
เด้อ
แล้วทีนี้ขออนุญาตถามแล้วเรื่องพระธุดงค์ที่พี่ยาไปอุปถากท่านท่านบอกมาหรือยังครับ
โอ้งวดนี้ยังบ่ทันได้บอกเดะ
เออ
ท่านถูกบ่อยไหมพระธุดงค์นั่นนะครับ
ถูกดู๋
อืม
อืมอยู่ไกลบ่คะนี่
โอ้อยู่โซ่พิสัยพู้นแหล้ว
ครับ
ป๊าดโธ่ทางหนองคายเนาะ
อยู่โซ่พิสัยหนองคาย
โอ้มีแต่อาจารย์แม่นๆเนาะ
แม่น
เจ้ญาจะรู้จักกับสายบุญเนาะ
พิมพ์รอไว้
พิมพ์รอไว้เด้อพี่น้องเด้อ
พิมพ์รอไว้เลยนะครับ สองงวดที่แล้วสองแสน
แม่น
แต่ว่าก็ลงคลิปอยู่วันนั้นผมลงคลิปอยู่ลงอยู่
ลงคลิป ลงคลิป
ครับ
ตอนเที่ยงวันที่ อั่น สิบหกน่ะ ประมาณเที่ยงกว่าๆนั่นล่ะ
โอ้
เที่ยงกว่าๆล่ะพี่น้อย พี่น้องไปเบิ่งเด้อตามไปเบิ่งเด้อคลิปย้อนหลังเบิ่งก็ได้พี่น้องจ๋า
อืมอืม อืมๆ
นำไปเบิ่งเด้อ
ครับ
ค่ะและงวดที่แล้วคือสองแสนแขนๆแต่งวดนี้บ่ทันได้
ได้ลงไว้อยู่ แม่น
โอ้โหงวนอืม
งวดนี้บ่ทันได้
แม่นงวดนี้บ่ทันได้พี่น้องท่าเด้อท่าเด้อ
โอ้ ยค่ะแต่ว่าอันมื้อนั้นเห็นโพสต์ลงอันเป็นพญานาคแม่นบ่จ้า
แม่นเป็นพญานาค
เห็นอยู่เห็นอยู่เพราะว่าเป็นหมู่กันในเฟซ
เออ
เพราะว่าอั่นแต่ว่าหั้นบ่ได้กดเข้าไปเบิ่งซื่อๆเห็นผ่านๆอยู่ว่าอั่น
บ่ เออ
ลูกหลานพญานาคให้เห็นเด้อว่าซั่นน่ะแหมมีเลขมักบ่หั้นนี่
นั่นล่ะ เออ เลขมักงวดต่อไปนี่ว่า
แม่นมีบ่
เอาเอาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
จ้าจ้า
สามศูนย์ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
สามศูนย์เนาะ
สามศูนย์
อ้าวรอปู่มาบอก
อันนี้อันนี้คือ ท่าเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง อันนี้คือคือมันเป็นต่องวด แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้มั่นใจปานใด
อืมจ้า
ทันได้มั่นใจปานใดก็รอ
สามศูนย์
รออีกไปอีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะรอท่าประทาปู่เลามาบอกอีกคืองวดว่างหั้น
อืมอืม จ้า เจ้ญาก็ขายอันอิหยังก็มื้อนี้
ขายผลไม้พี่น้อง
จ้าผู้ใดจะมาอุดหนุนเด้อค่ะ
ขายผลไม้
ตลาดเมืองทองนะคะหรือว่ามาถามเลขนำก็ได้เห็นเพิ่นไปสัมภาษณ์หลายคนอยู่เด้
จ้า
อันไทยอันผลไม้ถูกหลายบ่
แม่นถูกหลายแหม
เขาเจ้าถูกอีกตัวใดคือแม่นแท้
เอ้า เขาได้มา
เออ
เป็นบนเป็นล่างเลยเด้
เขาได้มาแต่ไส
เอ้าเขาเจ้าเป็นเลขว่าเฮ็ดเอาเด้
อืม
<coughs> เขาเจ้าเฮ็ดเอาแม่นแม่นงวดว่าหันก็ได้
อืม
เก้าศูนย์เอ้ยศูนย์เก้าเนาะ
อืมอืม
ว่าหันได้ศูนย์เก้า
เจ้ทั้งผลไม้น่ะ
แม่นงวดไอ้นี่นั่นได้ห้าสอง
อืมจ้า
บ่ได้กลับยากเลยเด้
เพราะว่าเจ้ญาเพิ่นสิขายผลไม้เพิ่นสิขี่เลาะอ้อมตลาดเด้
แม่นอุ้ย
เพิ่นสิรู้ยินข่าวว่าเขาถูกเลข
เออ
อันแผงใดแม่นสิรู้จักเบิด
แม่น
<laughs>
เมื่อเลขออกแต่ป๊าดบ่ได้มาคันแม่นได้มานี่มันเข้ากันออมลอม
เออ โอ้ย คือบ่มาย้ำให้แหน่มื้อเลขออกหั้นน่ะ
เออเขาเจ้าได้อันห้าหนึ่งห้าสองแหม
เอี้
เออเขาเจ้าได้ห้าหนึ่งห้าสองแหม
แฮ่งสิฟันหลายกว่านี้เนาะ
เขาเจ้าได้ผู้ละแสน
ป๊าโธ่แม่ค้าผลไม้น่ะ
เออ คลิปเป็นแม่นคลิปลงไว้แล้วเด้อพี่น้องไปนำไปเบิ่งเด้อไปสัมภาษณ์เขาเจ้าไว้แล้ว
เออ ดังทั่วตลาด
แม่น
โอ้ เจ้ญาก็สิหาเซียนแม่นๆมาฝาก เอฟ ซี คือกัน
แม่น
คันมีแม่นๆเอิ้นเบิกทรัพย์ในเด้อบาดนี่ <laughs> เออ
จ้าจ้าเดี๋ยวสิเอิ้นพี่น้องเอาแม่นอีหลีเขาเจ้าแต่ว่ามันสิมามื้ออันสุดท้าย
อืม ค่ะ
มามื้อสุดท้าย
แต่งวดนี้ที่เจ้ญามักสุดๆคือสามศูนย์ศูนย์สาม
สามศูนย์จ้าสามศูนย์
รอแต่ปู่มาฟันธงให้เนาะว่าสิเป็นตัวใด
แม่นแม่น จ้า
เพิ่นสิเข้าฝันบอกตัวใดเท่านั้นเนาะจ้าเนาะ
จ้าจ้าแม่น
ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ ปกติก็ถูกดู
เรียนรู้
แต่ว่าหันบ่ได้บอกคนเนาะ
แม่นบ่ค่อยแต่กี้บ่ได้สนใจนำเลขนำเบอร์พร้อม
เออ เออ
บ่ได้สนบ่ได้สนใจเลขผู้อื่นนะสนใจแต่เลขเจ้าของ
บ่ได้ เออเออไผบอกซื้อก็บ่ซื้อเนาะยามแม่ปันบอกให้ซื้อสามตัวก็ยังบ่ซื้อเนาะ
แม่น บ่ แต่ของยายถูกสามตัวยังบ่เอาของเราน่ะ
เออ
คันยามสิบ่ซื้อก็บ่ซื้อนะ
อ่าแต่แม่นปู่มากระซิบเนาะจ้าเนาะเพิ่นจะบูชาปู่อยู่บ้าน
เออ แม่น
เดี๋ยวรอฟังจนโค้งสุดท้ายพุ่นล่ะเนาะค่ะเจ้ญาเนาะ
จ้าจ้าแม่นแม่นจ้า
เอฟ ซี ก็ชอบกดไลค์กดแชร์พิมพ์รอไว้ด่วน
ค่ะเด้อพี่น้องเด้ อ จ้า
เพิ่นให้หลายโตบ่ล่ะเฮ้อ
บ่เดะ
บ่
บนสี่ชุด อันเลขเลขอันที่ว่าชุดเป็นห้าเนี่ยห้าหนึ่งห้าสองอันน่ะ
เออ จ้า
แค่สี่ชุดหนึ่งได้อพี่น้องจ๋า
อืม
เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งในโทรศัพท์เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งเดี๋ยวจะรูปภาพให้เบิ่งพี่น้องจ๋า
จ้าจ้า
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งพี่น้องนี่อยู่เด้อไปแคปรูปภาพมาอย่างดีพี่น้องจ๋าเขาเจ้าถือคักถือแหน่
อืม เออเออ โอ้ เขาเจ้าถูกเบิดตลาดเลย
เบิ่งดูล่ะเห็นบ่
ป๊าดถูกเบิดตลาดเลยอีหลีเดี๋ยวห้าหนึ่งห้าสองหกหนึ่งหกสอง
แม่น เออซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง
เออเอาลงต่ำจังเลยนะเออ
ซ้ำนี่ล่ะ
เห็นบ่ล่ะพี่น้อง
เห็นบ่
มันหลายกล้อง อือ
เดี๋ยวสิเบิ่งงวดศูนย์เก้านำเด้อบัดนี้เด้อ
อื มจ้ะเห็นแน่บ่เห็นแน่ล่ะค่ะบัดนี้จ้ะเอาสิส่องหา
เออ
เอาเดี๋ยวสิรออันงวดต่อไป
เอาเดี๋ยวสิเบิ่งอัน เดี๋ยวเบิ่งอันศูนย์เก้ากันมาที่นี่
เออศูนย์เก้าก็แม่น
แม่น
อ่าโธ่
เดี๋ยวเดี๋ยวหารูปกันเด้อพี่น้อง ดอก
ค่ะเดี๋ยวสิถ้าฟังไม่ดอกพี่น้องงวดสิมาเด้อค่ะเด้อขอบคุณเจย่าสามศูนย์ศูนย์สามโตมากเนาะจ้าเนาะ
จ้าสามศูนย์ศูนย์สามอ่า
ยกนิ้วให้แน่ยกนิ้วสามศูนย์ให้แน่สองข้างเออดีเด้อพี่น้องเมื่อนี้พ่อกลางตลาด
เป็นแนวทางไว้ก่อนเนาะพี่น้อง เป็นแนวทางไว้
เอาถ่ายภาพนิ่งไว้ก่อนพี่น้องค่ะ อืมเอาถ่ายแม่แม่สามศูนย์